ดำนั่น
ว่ามันจะเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ
3 2 1
อันโยกซะก่อนเนี่ยล่ะอย่ารุ่นเขย่าเข้าซะก่อนแน่อันพื้นมันเป็นดินนี่นะเออ
ระวังดินนะ
3 2 1คือสั่นแท้เนาะ
โอ้ย
คือสั่นแท้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ย ว้า
สุดยอดค่ะสุดยอด
นี่ค่ะ แบบงามค่ะ
360องศาเนี่ย
สุกแล้ว
หมุนรอบค่ะหมุนรอบเดี๋ยวหมุนรอบ
ไปหาหน้าบ้านไป
หม นามองหันนะลูกมองโต๊ะนั่นไปเตรียมหา
เบิ่งค่ะพี่น้อง
สวยงามแล้วเราต้องไปซิมเบิ่งเนาะค่ะ
แบบงามค่ะ
ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใด
รสชาติ
คือบ่เป็นตาได้เฮ็ดกินอีกบ่เนาะค่ะ
มื้อนี้เนาะค่ะ มาบุกบ้านเจ้อ้วนพาเพลินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่ง สวนดอกไม้ของเพิ่นก่อนเนาะค่ะ แล้วก็มาลุ้นมาชมกันเด้อค่ะ ว่าคลิปนี้เนาะค่ะเราจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดอีหยังจ้ะอยู่บ้านเจ้อ้วนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมดอกไม้เพิ่นก่อนค่ะ ชมดอกไม้เพิ่นก่อนเพิ่นปลูกดอกไม้งามงามค่ะเบิ่งพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงอากาศดีดีค่ะ
เอาป้ารุณสิรัก
ป้ารุณนั่นนั่นนั่น
ป้ารุณสิรักดอกไม้ไปก้า
เห็นดอกไม้บ่ได้เด้ค่ะป้ารุณนี่
เอาไปรักของเพิ่น
เห็นดอกไม้บ่ได้ค่ะป้ารุณนี่
คือเอาไปปลูกหน้าบ้านอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นนี่
เดี๋ยวไปก้า
นะ
สิไปกล้าว่าอย่าให้แพร่
ค่ะ
ค่ะ
แพร่
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้มาบุกบ้านเจ้อ้วนพาเพลินค่ะ พี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งไปลุ้นนำกันจ้า
ข้างหน้าบ้านเพิ่นกะดอกไม้หลายหลายค่ะ
มาจ้า
มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ตามสาวจอยไปนะคะ กับป่ารุ่นผ้าเพลินค่ะ
ดอกไม้จะงามบ่งามจ้าเบิ่งป้ารุณกับดอกไม้โลด
เบิ่งป่ารุ่นกับหนูบ้านนี่
เบิ่งหุ่นค่ะเบิ่งหุ่น
ป้าค่ะเฮาเข้าไปแอบเบิ่ง
ไปค่ะไปบุกบ้านอันเจอ้วนผ้าเพลินจ้า
เจ้อ้วน
ตามมาเลยค่ะ
รักบักนี่รักบักนี่
ลักบักมี่ไปบักมี่ไปลักบักมี่เพิ่นปะ
รักมึงมี บักมี่ก็หลายหลาย
ไปบักมี่ไปบักมี่
เจ้อ้วนอยู่บ่เนาะ
ไปลักบักมี่เพิ่น อย่าปากอย่าปากเขาสวนเขาสวน เขาสวนก่อน
อันนี้เนาะค่ะอันนี้ก็คือบ้านเจอ้วนค่ะบ้านเจอ้วนพาเพลินค่ะ
ข้างนี้ ก็มีสวนดอกไม้ ห้วยมีหอดปลาค่ะ
ยังไปชมดอกไม้อยู่ค่ะพี่น้องคุณ
มีหอดปลาอ่างปลามีบักมี่พร้อม
ว่าสิลากบักมี่
ขนุนค่ะขนุน
อัน
แสดงว่าบ้านเจ้อ้วนนี่ก็เลี้ยงสัตว์ไว้หลาย
เป็น
อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง อันมื้อนี้ได้ภาษาอีสานวันละคำอีกแล้วค่ะ ขนุนเนาะค่ะ คนอีสานเอิ้นว่าบักมี่ค่ะ
ดอกมันเพิ่นก็งามงามจ้าเบิ่ง
เดี๋ยวสิพาบุกครัวเพิ่นมันค่ะ ไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ไปบุกครัวเพิ่นมัน จะพาเฮ็ดอีหยังค่ะมื้อนี้ค่ะ
จ้ะ
ไปบุกครัวเพิ่นเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะเฮาก็ได้มาฮอดหน้าบ้านของเพิ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งกันจ้าว่าบ้านเจ้อ้วนเป็นแบบใดเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจอ้วน
จ๊ะเอ๋
ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจอ้วน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผ้าเพิ่นค่ะ
ค่ะ อันนี้เนาะค่ะ
มื้อ นี้คือว่ามีเมนูเด็ด
ค่ะดิ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เจอ้วนเตรียมไว้ให้แล้วค่ะมาเบิ่ง
ไปเบิ่งค่ะ
มาเบิ่งกันค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้ฝีมือเจ้อ้วนพาเพลินค่ะพี่น้อง
อันนี้ ไก่มักไก่ไว้แล้วค่ะ
โอ้ยไก่กับผู้เฮ็ดผู้หมัก
คืออันโต๊ะอัน
เบิ่งเนื้อพี่น้องเบิ่งเนื้อค่ะอกไก่กับแขนคน
นี่ค่ะไก่เป็นโตเลยค่ะ
เป็นโตค่ะ
เราจะเอาไปอัน
ถ้าจะไปเห็นหยังเจอ้วน
เจ้อ้วนสิพาไปเฮ็ดเมนูไหนค่ะนี่
ฟางค่ะ ไก่อบฟางค่ะไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
พอดี
เฮาไปเบิ่งขั้นตอนการเจ้อ้วนจะเฮ็ดให้ซิม
ค่ะ ให้เจ๊อ้วนบอกเป็นผู้เฮ็ดค่ะ
ให้ชมค่ะ
แม่เจอ้วนเป็น
ค่ะ
ไปสั่นขันสั่น
ค่ะ
ก็สิเฮ็ดซอย
เข้าไปข้างนอกเนาะค่ะเดี๋ยว
มาค่ะ
กันล่ะค่ะ
ค่ะอ๋อ
นะคะ
มาค่ะไปนี่ค่ะ
ค่ะ เพิ่นปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นหมักแล้วเรียบร้อย
ค่ะมักเครื่องไว้
ต้องหมัก
ค่ะ
แล้ว
ไว้จักชั่วโมงเนาะจ้ะนี่
มักไว้ประมาณอันนี้เจ๊มักไว้2 ชั่วโมงอะค่ะ
2 ถึง 3 ชั่วโมงแม่นบ่
อ๋อ
แสดงว่าจะเข้าเนื้อเข้าหยัง
เจอ้วน แม่น
นี่เนาะค่ะ อันทางด้านนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็มีฟาร์มงัวเด้อพี่น้องงัวเพิ่นหลายเนาะค่ะนี่ค่ะฟาร์มงัวเพิ่น สวนหลังบ้าน
อัน หลังบ้านก็จะเป็นของกินค่ะข้างหน้าบ้านก็จะเป็นดอกไม้โชว์
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เริ่มจะปลูกสวนเนาะค่ะ เริ่มปลูกสวนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ถ้ารอชมเด้อพี่น้องสวนเจ้อ้วนจะเป็นจั่งใดค่ะ ก็รอติดตามในช่องของเพิ่นได้ค่ะ เจ้อ้วนพาเพลินค่ะ ไปไสมาไสเนาะค่ะ ในช่องของอัน ป้าแจ๋วน้องอลิตาอันล่ะค่ะ ผู้ติดตามของเพิ่นผู้ซอยเนาะค่ะ ผู้ซอยเลี้ยงหลานจ้ะพี่น้อง ก็ได้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ
พี่เฮ็ดจังไดค่ะ
โอ้มา
ไปเบิ่งเด้อค่ะ
มาค่ะมาเบิ่งค่ะวิธีเฮ็ดเขาเฮ็ดจังไดค่ะนี่
เบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนี่ย
ไอ ผลลัพธ์ของมันจะออกมาเป็นแบบใดเนาะค่ะพี่น้องก็มารอชมกันค่ะ
ดีค่ะก่อน
เด็กๆก็รอชมคือกันค่ะ
แม่นค่ะรุ่นน้ำกัน
ครั้งแรกของอันครั้งแรกเลยจ้านี่ที่เฮ็ดนะคะ
ครั้งแรกอีหลีพี่น้อง
บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเลยจ้า
เด็กๆก็เตรียมโตถ้ารุ่นถ้าชมถ้ากินคือกัน
ครั้งแรกอีหลี กล้ากิน
<laughs>
ขอให้มันได้กินได้เด้อจ้าป้ารุณอย่าให้มันยั่งตาทานเด้อค่ะ
เบิ่งจ้านี่
โอ้เขาจะหดน้ำใส่ดินให้เปียกเลยนะคะ
เอาลง ให้มันเปียก ค่ะ
ห่วยอันนี้เอาไว้เฮ็ดหยังคะนี่
เอาไว้รองน้ำค่ะน้ำซุน้ำอันนี้มันจะไหลลงนี่
โอ้
พอเขา
ย
เอาจัดท่าสวยๆค่ะ
ดี
จะ
Action น้องไก่ action <laughs> อันนี้เนาะค่ะ
เอาสวยๆหน่อยลูก
เจ้อ้วนเพิ่นก็ได้เฮ็ดคลิปของเพิ่นไปแล้ว
ค่ะ
อ้าว
เนาะค่ะ เขาไปเบิ่งไปชม
พอขั้น
สุดยอด
ได้ค่ะ
ตอนนี้ปุ๊บ
สุดยอดค่ะ สุดยอดค่ะ
เขาเอาลง
ขั้นตอนต่อไปเอาปิ๊บสุบค่ะ
เอาปีบใส่ปึ๊บ
ซุปค่ะ ซุปซุป
นี่ค่ะ
กดให้แน่นเลยค่ะ
กดให้แน่นละ
กันควันบ่
อ๋อ
กันควันเขาค่ะละนี่ค่ะนี่ค่ะ
กันควันกันฝุ่น
เอาดิน
กันควันและกะ
โอ้จะเอาดินใส่เลยค่ะ
เอาดิน
กบมันบ่
แม่นค่ะ
กบบ่ให้อัน
บ่ให้ควันบ่ให้อัน
บ่ให้ควันบ่ให้หยังมันเข้าไปได้มันบ่จ้ะ
แม่นจ้ะมันจั่งจะเป็นการอบนะเฮาน้ำใส่ก็เพราะว่าบ่ให้ควันบ่ให้นี่เข้านั่นล่ะค่ะ
เวลาเขาจุดไฟแล้วนี่สิใช้เวลาโดนบ่คะนี่
ประมาณ ถ่านอันฟางนี่
30 นาที30นาทีได้บ่
ประมาณ20 นาทีนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยท้องห้องอะ
โอ้มาเห็น
ท้องป้า
<laughs> บ่ได้เด้อ
ปลารุ่น
รุ่นห้องแล
ป้ารุณไก่ยั
ปลารุ่น
้ว
งบ่ทันสุกค่ะ ไก่บ่ทันสุก
ปลารุ่นนั่นท้องห้องแล้วจ้ะเห็นอัน
อย่าพึ่งเด้อค่ะ
ไปแต่กินแล้วจ้ะขนาดบ่ทันสุกนะจ้ะท้อง
เห็นไก่ดิบก็ท้องร้องแล้ว
เห็นอันไก่ดิบกับท้องห้องแล้วค่ะ
มันหอมเลยจ้ะ
หอมเครื่องค่ะหอมเครื่อง
มันหอมหอมเครื่องหอม
ค่ะ ตะไคร้หอมอัน
กระเทียมตะไคร้พริกไทย
ค่ะ
ค่ะ
มารอชมนะคะว่ามันสิมาเป็นจังไดเพราะว่าต้องให้เพิ่นเพื่อเพิ่นค่าเฮ็ด
อันนี้เนาะค่ะ ฉายาของเจ้อ้วนพาเพลินคือเพิ่นชำนาญในการเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง
จะเบิ่ง
ค่ะ
หุ่นเบิ่งห้าง
มันเฮาก็เอานี่แม่นบ่
ค่ะเอาฟางมาใส่สองข้างจั่งซี้จั่งซี้แล้วก็เอาใส่เทิง
บ่ว่าอั่นงานบุญงานหยังเนาะค่ะพี่น้องก็จะเห็นเจ้อ้วนพาเพลินนี่ล่ะค่ะ เพิ่นเป็นผู้ยั้งอยู่ในห้องครัวค่ะ
ก็ไฟเอามาล่ะนั่น
เรื่องเฮ็ดกับข้าวไว้ใจเพิ่นได้ค่ะ
บ่ลูก
เป็น แม่นสิเป็นการเป็นงานเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์กันกะ
ค่ะเดี๋ยวสักก่อนเดี๋ยวสักก่อน เดี๋ยวสักก่อนเราต้องเอาใส่เรื่อยๆ
สิมีเจ้อ้วนเฮา
เดี๋ยวลูก
ค่ะ
เป็นผู้เฮ็ดกับข้าว
นี่จะเตรียม
เป็นส่วนใหญ่เลยจ้า
แล้วค่ะเตรียมแล้วค่ะนี่
โอ้
ยามจุดเราก็จุดหลายๆมุมเด้อค่ะให้มันไหม้พร้อมกัน
นี่นะคะ จุดทุกมุมค่ะ
เอา
อันนี้อิหล่าบ้านนาก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอกค่ะพี่น้อง มาลุ้นมาชมกันค่ะว่าไก่เราจะทานได้ไหม <laughs> จะออกมาหน้าตาอย่างไรนะคะ
เราจะได้ ไก่หรือเราจะได้ถ่านค่ะ
<laughs> มาลุ้นมาชมกันค่ะ อันนี้เราเฮ็ด
แต่ว่า ก็ปลอดภัยอยู่แล้วจ้าเพราะว่าแถวนี้สิ
ปลอดภัยค่ะปลอดภัย
มันบ่กว้างค่ะ
บ่มีหญ้าแห้งบ่
ค่ะ
บ่มีหยัง
มีหยังเลยค่ะ
โล่งค่ะ สถานที่โล่งค่ะ อันนี้ก็สิใช้สูตร ของเจ้าของค่ะพี่น้อง ใช้สูตรไทบ้านนี่ล่ะค่ะ เคยเฮ็ดกินจั่งใดค่ะ เพิ่นก็พามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ สำหรับผู้ใดมีเทคนิคดีๆในการอบเนาะค่ะ เพิ่นชำนาญแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ คอมเมนต์เข้ามาแนะนำได้ค่ะ อันนี้คือเราใช้ภูมิปัญญาเจ้าของค่ะพี่น้อง ถ้าลุ้นค่ะ ถ้าลุ้น ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรกนี่
มาเบิ่งลูกเจ้อ้วนค่ะบาดนี้ลูกเจ้อ้วนผู้น้อยค่ะ
ลูกเจ้อ้วนสองลูก
ค่ะลูกเจ้อ้วนผู้น้อยลูกสาวจอยผู้ใหญ่
เดี๋ยวสิมาสอบถามมันนี่
ค่ะ
เดี๋ยวสาวจอสิมาสอบถามมึงเด้อ FC อัน
ลูกเจ้อ้วนนี่
แม่น อัน
ได้พ่อเพิ่นค่ะ
แม่เลี้ยงบ่ดีหรือว่าแม่กินหลายกว่า
<laughs> ลูกชายบ่ค่อยกินข้าวค่ะลูกชายอั่นกินข้าวบ่หลายกินไป
ค่ะ ค่ะ
มันทั้งมีอ้วนมานี่
หน่อยๆเพิ่นก็เซากินนะค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ตามบุคคลเนาะค่ะพี่
ไม่ใช่สิเว้า
ค่ะ
น้อง เพิ่น เด็กน้อยแต่ละคนบ่คือกันค่ะ
ลูกชายเพิ่นผู้น้อยได้พ่อค่ะพ่อเพิ่นก็ผู้น้อยๆ
พ่อเพิ่นหุ่นดีค่ะ พ่อเพิ่นหุ่นดีรูปหล่อพร้อมพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาแนะนำเนาะค่ะ ลูกชายของอิหล่าบ้านนาชาแนลค่ะ
นะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกชายของอิหล่าบ้านนาชาแนลเนาะค่ะ อันนี้สวัสดีน้องเมอร์สวัสดีลูก
ครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องเมอร์เนาะค่ะ อายุได้6 ขวบค่ะพี่น้อง เพิ่นยังอยู่อนุบาล3อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเกิดท้ายปีเนาะค่ะ อันต่อมานี่เนาะค่ะ นี่คือน้องเตอร์ค่ะ น้องเตอร์นี่เป็นลูกชายใหญ่ของอิหล่าบ้านนาจ้าพี่น้อง เพิ่นอายุได้10 ขวบค่ะ เพิ่นอยู่ป.4ค่ะกำลังจะขึ้นป.5เนาะค่ะ อันนี้ผู้อ้ายนี่ก็ดื้อจักหน่อยค่ะ พี่น้องว่าผู้น้องนี่ฮู้จักความอยู่ค่ะ ผู้น้องนี่ก็บ่ซนปานใดค่ะ ก็ตามภาษาเด็กน้อยล่ะค่ะ พี่น้อง เบิ่งข้างๆกันค่ะ อันนี้ก็อยากแนะนำให้รู้จักพร้อมเนาะค่ะ พี่น้อง มีแต่ผู้ชายอีหลีค่ะ ทีมงานนี้ได้ลูกชายอีหลีค่ะ
แม่ไปกินน้ำกันนะ
ครับผม
ไป
คุณค่ะได้ยินข่าวว่าจะมาอบอันไก่ค่ะ พี่น้อง ลูกหลานแตกบึมๆมาถ่ารถค่ะถ่ากินจ้ะพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ คันท่านผู้ชมเนาะค่ะบ่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะเราก็บ่มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้ได้ชมกันเนาะค่ะพี่น้อง
เมื่อหนามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อีกสักครู่อีกสักครู่ค่ะใกล้เท่ากับจะสุกแล้วนะคะ
บรรยากาศหลังบ้านเจ้อ้วนค่ะพี่น้อง
มาเฮ็ดอยู่นี่พอดีว่า
อีกสักแป๊บค่ะ อีกสักแป๊บไก่แล้วก็จะสุกแล้วค่ะ
ค่ะบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะตอนนี้ยามมื้อแลงค่ะพี่น้องประมาณ5 โมงแลงจะไปหา6 โมงแลงค่ะ นี่ล่ะค่ะรอบบ้านเนาะค่ะ
กินบรรยากาศแบบอันนี้เลย
อยู่บ่ไกลกันค่ะเรือนแต่ละหลังค่ะ อยู่บ่ไกลกัน
เล่นอยู่นี่ลูกเข้ากันได้แล่นพร้อม
ค่ะ อันนี้เป็นฟาร์มงัวเพิ่นค่ะ นี่คือฟาร์มวัวของเจ๊อ้วนค่ะ ฟาร์มใหญ่ค่ะ ฟาร์มงัวเพิ่น มีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ
บ่ไปทั้งทีบ่
เดี๋ยวไอ้คลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเปิดตัวเจ้อ้วนอยู่เนาะค่ะ กับอิหล่าบ้านนาชาแนลว่าเป็นหยังกันเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเปิดตัวให้เบิ่งอยู่ค่ะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง รออยู่ค่ะว่าไก่เราจะสุกบ่จ้ะ มาลุ้นมาชมกันค่ะ ก็ตอนนี้เนาะค่ะก็ได้เวลาแล้วจ้ะพี่น้อง
เส้นละใหม่
มันอบอยู่ได้ล่ะติ
เส้นละ
ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะเราจะเปิดเบิ่งค่ะว่า
โอ้
มันเป็นจั่งใดค่ะ มาลุ้นกันค่ะ
เอาใหม่มาให้
เป็นทานเดี๋ยว
<laughs> เป็นถ่านแท้ๆว่าซั่นผู้หนึ่งว่า <laughs> มาลุ้นกันค่ะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะพี่น้อง
โอ้ยประมาณกับ
จะได้ผลบ่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะพี่น้อง ครั้งแรกที่มาเฮ็ดแบบนี้จ้า
ดำปิดแทะ
<laughs> ลูกชายว่าดำปิดแท้
ว่าดำปิดแท้
<laughs>
ผู้ถาเบิ่งแบบร้ายนะคะ
มามาลุ้นน้ำกันค่ะ
ผู้ถาลุ้นน้ำกันจะมาเด้อจะมาลุ้นน้ำกันจ้า
เดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆค่ะ
อย่ามาใกล้ไฟเด้อลูก
เดี๋ยวสิพาเบิ่งไกลๆค่ะ
เดี๋ยวมันยังห่อนๆอยู่ด้วยนั่นดำๆนั่น
ว่ามันจะเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องมาลุ้นกันค่ะ
3 2 1
อันโยกซะก่อนเนี่ยล่ะอย่ารุ่นเขย่าเข้าซะก่อนเนี่ยอันพื้นมันเป็นดินนี่นะเออ
ระวังดินนำ
3 2 1คือสั่นแท้เนาะคือสั่นแท้เนาะ
เฮ้ย เฮ้ยว้า
สุดยอดค่ะสุดยอด
นี่ค่ะแบบงามค่ะ
360 องศาเนี่ย
สุกแล้ว
หมุนรอบค่ะหมุนรอบเดี๋ยวหมุนรอบ
งามแห้งค่ะงามแห้ง
หมุนรอบค่ะหมุนรอบ
ต้นนี้ย่างไปนะ
หมุนรอบค่ะโฮ
สวยงาม
สวยงามแล้ว
โฮโฮ
เด
เฮาจังไป็ซีมเบิ
ก
สวยงามเลยค่ะ
งค่ะ
ๆเตรียมตัวรอหน้าบ้านลูก
ไปหาหน้าบ้านไป
ม นามองหันนะลูกมองโต๊ะนั่นไปเตรียมหา
เบิ่งค่ะพี่น้อง
สวยงามแล้วเฮาต้องไปซีมเบิงเนาะค่ะ
แบบงามค่ะ
ว่ามันสิเป็นรสชาติจั่งใดคือบ่เป็นตาได้เฮ็ดกินอีกบ่เนาะค่ะ
รสชาติ
โอ้ย
ผ่านบ่ค่ะพี่น้องผ่านบ่ค่ะอันนี้คือครั้งแรกเนาะค่ะครั้งแรกของอันอิหล่าบ้านนาของป้ารุณแล้วก็สาวจอยค่ะที่มาเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะ
สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดยอดสันสาวจอยว่า
ยกมือให้ค่ะสุดยอดค่ะเดี๋ยวจีพาเฮ็ดอีกนะคะ
จอยนี่ คีบเอาใส่มันจังสิได้นะ
นี่อุ้ย
มาเฮามา
สาวจอยอะไรเยอะนี่
ยกขึ้นเด้อ
จับดีๆ
เกือบค่ะเกือบ
แบบสวยค่ะแบบสวย
แต่หนูงามแท้วะ
อุ้ยก็ไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
เด็กน้อยตกใจค่ะเด็กน้อยเอ็นเพิ่นท่าแต่อัน4 โมงแลงพุ่นนะค่ะเพิ่นย้านเพิ่นบ่ได้กินว่าซั่นนี่ค่ะ
โอ้ยหอม
สวยงามหอมห่วยๆค่ะ
หอมแห้งค่ะไปติดตามกันค่ะ
มาเบิ่งเดี๋ยวอันสาวอ้วนจะพาให้เบิ่งข้างในมันเนาะค่ะว่ามันจะเป็นจั่งใด
ขั้นตอนต่อไปค่ะพี่น้องไปชิมค่ะไปชิมค่ะไปชิม
อันนี้คุณเจ้าบอกอีกไปค่ะผมไปนั่งหาอยู่แต่คุณลูก
รู้สึกก่อนก็ได้
ค่ะอันนี้เขาก็จะแบ่งไปให้ลูกๆเนาะค่ะลูกๆก็ทากิน
ลูกๆดกค่ะลูกๆดก
แม่นค่ะเพิ่นก็ว่าหอมหอมหิวหิวอยู่แต่เลิกโรงเรียนมาพุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แต่เริ่มเฮ็ดผลจะ
ป้ารุ่นจองเอิกเลย
เหงื่อมันหลาย
ป้ารุ่นจองเนื้ออกค่ะ
ค่ะได้แล้วเนี่ยจะให้ลูกเฮาเอาใส่ใส่
เอาใส่จาน
อันนี้ค่ะอันนี้จะไปให้เด็กๆค่ะขึ้นไปนั่งโต๊ะใส่เพิ่นเตรียมโต๊ะแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวยงามเนาะค่ะ
เขาคือภาษาของอะไร
สวยงามมาก
เอาไปซับให้แน่คุณจอย
เป็นตาแสบเนาะค่ะ
อันนี้เฮากับมากินค่ะ
เราก็มาชิมตอนนี้เห็นสีสันภายนอกเราก็ต้องชิมรสชาติน้ำค่ะ
มานั่งลงค่ะ
มามามาจ้า
ป้ารุ่นมาซิม
ตอนนี้ค่ะเจ้อ้วนเพิ่นก็เป็นผู้ปาดอยู่นะคะ
ชำแหละค่ะ
ชำแหละ
แต่ว่าป้ารุ่นอดบ่ได้แล้วป้ารุ่นต้องชิมก่อนหมู่
เขายังทันได้สุกค่ะป้าเขาเฮา
ค่ะ
จังไดก็ต้องชิมหม่องมันเป็นตาเสียมองไหนที่จ้า หนัง ตรงนี้จะมีน้ำมีแบบว่าเครื่องที่ถือหลายที่สุดจ้ะ
<laughs> หนัง ค่ะ
น้ำจิ้มค่ะ
บ่แซ่บก็บอกว่าบ่แซ่บเด้อป้ารุณแซ่บก็บอกว่าแซ่บค่ะ
อันนี้อ่ะ
เอ
โอเคค่ะแซ
อ ฝีมือเจ้อ้วนพาเพลินค่ะเจ้อ้วนเพิ่นเป็นผู้มักไว้
่บค่ะ เมื่อนา เฮาก็สิได้มาฝากท้องไว้นำเจ้อ้วนนำ
น่า
เอาเขาบ่ยายสิจ่ายเขาให้กิน
มากินนำกันค่ะพี่น้อง
แซ่บค่ะ
เรื่องกับข้าวต้องไว้ใจเจ้อ้วนพาเพลินค่ะ
จอยบ่มากินบ่มาสิแม่
มาจ้าบัดนี้สาวจะมากินนะคะ
ค่ะ สำหรับไอ
คำแรกคำแรกบ่พอค่ะเดี๋ยวคำสองก่อน
ค่ะ เอา
บางหันมันบ่อันนี้ค่ะ
สีเอารวด
เอามือสีเลยค่ะ
สีรวด
บ้านๆเลยค่ะ
เป็นมา
เอาหนวดดีด้วยละ
แซ่บแซ่บ
มันหอมหอม
แซ่บค่ะแซ่บ
หอมพริกไทย
มื้อใดเฮาสิพากันมาเฮ็ดอีก
<laughs>
มื้อใดสิพาป้ามาเฮ็ดกินอีก
เอาไก่มาได้ค่ะป้าเดี๋ยวโชว์ฝีมือเลย
ว่าแล้วว่าแล้ว
มันต้องมีเสียวสองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวป้าฉลองยอดครบก่อนเนาะ
โอเคค่ะป้ารุนบอกว่านะคะป้ารุนบอกว่าเดี๋ยวป้ารุนจะ
ป้า
ฉลองค่ะ
ค่ะ
ยอดซับเพิ่นถึงแล้วค่ะ
ป้ารุ่นอยากกินหยัง
ค่ะ
อันนี้จิ้มแล้วค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้
โอ้เจ๊อ้วนคือเป็นกินเป็นตาแซ่บแท้
เนี่ย
หมดแล้ว
โอ้ยห่อนค่ะสาวอ้วนห่อนค่ะ
โอ้ยหิวหอดเขาจ้ะคุณ มากินค่ะเขาบ้านเจ๊อ้วนกินหอดเขาจ้ะ
เขาห้องกันหนึ่งแล้ว
เขายโสค่ะ
เขาอุ่นๆ
เม็ดขาวงามค่ะ
ค่ะปลูกเองกินเองค่ะเขานี่ค่ะ
หอม จ้า
ค่ะนี่เนาะค่ะอบแล้วค่ะเขาก็จะมาชิมจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมาชิมน้ำกันค่ะว่า ฝีมือเจ้อ้วนพาเพลินเนาะค่ะพี่น้องจะผ่านบ่ค่ะเดี๋ยวอิหล่าบ้านนาจะชิมมึงค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ
อันนี้
ใส่มือด้วยค่ะขออนุญาตค่ะ
อีหลาบ้านหน้าบ่แม่น สงสัยจะบ่แม่นนักเฮ็ดแต่ว่าสิเป็นนักชิมว่าหั่น
ค่ะเดี๋ยวขอชิมค่ะขอชิม ป้าดกันย้อนเจ้อ้วนเพิ่นผู้ใหญ่เนาะค่ะ
คนเฮ็ดกับเขา
แบบแซ่บค่ะพี่น้อง
แต่ว่าเฮ็ดแล้วสงสัยสิ อยากกินเบิดผู้เดียวเนาะ
<laughs> สังเกตเบิ่งผู้เฮ็ดรถค่ะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บกับสิผู้ใหญ่ค่ะเพราะคันเฮ็ดแซ่บมันก็กินได้หลายค่ะพี่น้อง
อืม
ขอบคุณสำหรับอัน อาหารของเจ๊อ้วนนะคะ
ค่ะ ไอ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อิหล่าบ้านนา ชาแนล ในเด้อค่ะแล้วก็อย่าลืมป้ารุณพาเพลินค่ะแล้วก็สาวจอยชาแนลค่ะพี่
จ้า
ค่ะ
น้อง แล้วก็ลืมบ่ได้ก็คือมื้อนี้มาบุกบ้านเจ้อ้วนพาเพลินค่ะก็ฝากช่องเพิ่นไว้นำเพราะว่าเพิ่นเป็นช่องใหม่เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็หายอดซับจากพ่อแม่พี่น้องนี่แหละค่ะ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้เพิ่นนำเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะ และอย่าลืมค่ะ อย่าลืมห้ามกดข้ามโฆษณาค่ะ เพราะว่า โฆษณาเพื่อหยังสิค่ะ เพื่อโฆษณานั้นเป็นกำลังใจให้อิหล่าบ้านนานี่นะคะได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้
กันลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า